ในช่วงเช้านะฮะเซตเปิดได้แบบ โหดมากเลยนะฮะ อันนี้คือช่วงของวันที่ ยี่สิบเจ็ด เห็นไหมตัวนี้เป็น time frame สามสิบ นาทีนะครับ จะเห็นว่าจังหวะแรกที่เปิดมาเนี่ยนี่อยู่บนบนอยู่บนยอดเลยนะเนี่ยเนี่ยเนี่ย เดี๋ยวผมจะจะเอาปากกามาวงให้ดูนะฮะ เขาบอกว่ายังไง ให้เอาปากกามาวงเนี่ยฮะ นี่อันนี้คือราคาเปิด ของเช้าวันที่ ยี่สิบเจ็ด เดือนกันยายนนะครับ หลังจากนั้น โอ้โหไม่ได้ฮะยืนไม่ได้ที่แดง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 ทั้งหมดเนี่ยคือยืนไม่ได้นะครับ แล้วก็ฟึบกลับขึ้นคืนขึ้นมาอีกทีหนึ่งแล้วก็หลุดโล พอหลุดโลในกรอบ time frame สามสิบ นาทีก็จะเปิดเป็นขาลงใน time frame สามสิบ นาทีนะครับ มี แนวรับให้เห็นอีกแนวหนึ่งก็คือ หนึ่งพันหกร้อยสิบสอง ถัดจากนี้ไปคือ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบสอง ถามว่าเสียทรงหรือยัง ใน สามสิบ นาทีก็ยังถือว่าเป็นการทำฐานนะครับนะครับ ถ้าหลุด หนึ่งหกหนึ่งสอง ผมถือว่าเสีย แล้วก็ถ้าหลุด หนึ่งห้าเก้าสอง เลยก็จะเปิดเป็นเกมขาลง อีกรอบหนึ่ง แต่ใน Time Frame Day ก็อย่างที่บอก มันยังไม่ได้มีการกลับตัวใดๆนะฮะ เนี่ย เนี่ย ใน Time Frame Day ก็คือแค่แค่ชุดเนี้ย แค่ประมาณ สี่ วันเท่านั้นเอง ที่เขาขึ้นไปทำฐาน ไม่ได้ถือว่ากลับตัวก็เป็นแค่การเด้งระยะสั้นเท่านั้นเอง โอเคไหมครับ อ่า จุดมุ่งหมายก็คือจุดจุดเดียวกันอยู่ดีนะฮะ ตรงนี้ หนึ่งห้าเก้าหนึ่ง นะ โดยส่วนตัวคิดว่ามีโอกาสที่จะทำฐานโซนนี้ได้นะครับ อ่ะ ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะฮะ Morning ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Money Hero เรามาร่วมกันสร้างสังคมนักลงทุนคุณภาพไปพร้อมกันกับช่อง Money Hero กันนะครับสำหรับในคลิปนี้นี่คือรายการติวเข้มก่อนเทรดประจำ วันอังคารที่ ยี่สิบแปด กันยายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อ่ะ มีหุ้นตัวไหนน่าสนใจ ติดสแกนน้อยเหลือเกินนะนะบอกเลยนะฮะวันนี้ติดสแกนน้อยเดี๋ยวเรามาคุยกันเยอะๆแล้วกันนะครับอ่ะ ก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่สนใจอยากจะปรับเปลี่ยน พฤติกรรมในการเทรดของตัวเองให้ดีขึ้น อยากจะ เป็นเทรดเดอร์มืออาชีพ อยากจะลดระยะเวลาในการศึกษาให้สั้นลงนะครับ ตอนนี้โค้งสุดท้ายสำหรับเทรดมาราธอนรุ่นที่ หก จะเป็นรุ่นสุดท้ายของปีนี้นะครับ ก็คือเราจะปิดรับสมัครวันที่ สามสิบ กันยายน แล้วก็จะเริ่มเรียนกันวันที่ หนึ่ง ตุลาคม ยาวไปจนถึง ยี่สิบเก้า ตุลาคมกันเลยทีเดียวนะครับ หนึ่ง สอง สาม ตุลาจะเป็นการเรียนพื้นฐานปรับพื้นฐานใหม่ทั้งหมดนะฮะ เพราะฉะนั้นมือใหม่ถามว่าเรียนได้ไหม เรียนได้ครับ ทีนี้ ถัดมาคือวันที่ สี่ ถึง ยี่สิบเก้า เฉพาะวันที่ตลาดเปิดนะครับ เราจะมีการพาดูหน้าเทรดเพื่อให้รู้ว่า เวลา take action อ่ะ มันจะต้องมีการ take action ยังไง จุดในการกลับตัว จุดในการลาก จุดในการยก จะเป็นยังไง เดี๋ยวเรามาศึกษาพร้อมกันในหน้าเทรดสดจะพาดูทุกวัน นะครับ ก็ถ้าไม่เก่งก็จะไม่รู้จะว่ายังไงแหละ ก็มีแค่ไม่สนใจเรียนก็แค่นั้นนะฮะ <laughs> ก็เพราะว่าเราพาดูทุกวันอยู่แล้วนะครับ มันจะเป็นการอัปเกรดความรู้ทักษะเทคนิคของเพื่อนๆในระยะเวลาอันสั้นครับ คอร์สนี้จะจบภายในระยะเวลา หนึ่ง เดือน แต่เพื่อนๆสามารถดูซ้ำได้ตลอดชีพนะครับ ใครที่สนใจ นะครับ อยากรู้ว่าเทรดมาราธอนเป็นยังไง สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ไลน์ at Money Hero ที่ขึ้นมาอยู่ตรงนี้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูบ้างว่าหุ้นที่ติดสแกน น้อยเหลือเกินของเราเนี่ยในวันนี้ สี่ ตัว ติดแค่ สี่ ตัวจริงๆนะครับ อีกสูตรหนึ่งไม่ติดเลยนะฮะ มีอะไรและเป็นยังไงบ้างนะครับ ตัวแรกคือ อ ในส่วนตัวนะ อ มันเป็นมันเป็นแค่การทำฐานเฉยๆ มันยังไม่มีอะไรที่น่าสนใจนะครับ <laughs> ถ้าจะบอกข้ามได้ก็ข้ามนะ เพราะว่าอ่าดูนะ ชุดนี้ก็ทำฐานเหมือนกัน แล้วก็หลุดลงมาเห็นไหม พอหลุดลงมาก็เป็นการทำฐานชุดใหม่ ก็ไม่มีอะไรเลยนะครับ ตรงนี้ก็ขอผ่านนะครับ แล้วก็ โอ้โห วอลลุ่มมันเริ่ม แห้งแล้วว่ะ เออไม่ไม่มีอะไรแล้ว ผมคิดว่ามีโอกาสที่จะทำฐานได้นะ จุดนี้ก็คือจะไม่ทำโลต่ำกว่า สองจุดเจ็ดแปด แล้วนะครับ ก็มีโอกาสที่จะขึ้นได้อยู่ ถัดมาคือโคแมน โคแมนนี่สวยกว่าเยอะ เพราะว่าตัวนี้ทำฐานเสร็จแล้ว แล้วก็ขึ้นไป ชุดนี้เป็นชุดการพักตัว ถ้าผมย่อให้เหลือเฉพาะโซนนี้นะ เราจะเห็น volume ที่มันชัดเจนมากขึ้นก็คือ ตอนที่เป็นขาขึ้นเนี่ย มันมี volume ขึ้นมา support เห็นไหม แท่งนี้ ที่เป็นแท่งระเบิดขึ้นมาเนี่ยมี volume support นอกนั้นนะฮะ เห็นไหมการพักตัวแบบนี้นะครับ volume ก็มีการพักตัวเช่นกัน ก็พักเรียบไปเลย ลักษณะนี้ก็เป็นการพักเพื่อที่จะขึ้นต่อนะครับ ถัดมาคือ ดี อาร์ ที ตัวนี้น่าสนใจ นะ เป็นมุมมองที่น่าสนใจเลย เพราะว่า ชุดเนี้ยนะครับ ถ้าถ้าพูด ชุดนี้ก็เป็นชุดของการพักนะครับ ถ้าดูในคลื่นย่อยในชุดนี้เลยนะ คุณจะเห็นจังหวะในการกลับตัวชัดเจน เห็นไหมฮะ อ่ะ ตัวนี้คือการกลับตัวที่ชัดมาพร้อมกับ volume เพราะฉะนั้นมุมมองคือยังไงก็กลับตัวนะครับ มีโอกาสไปต่อค่อนข้างสูงเลยนะฮะ นะ ค่อนข้างสูงเลยเพราะ volume เนี่ยเขาไม่มีแบบนี้มาสัก เท่าไหร่อ่ะ สองเดือนแล้วอ่ะ สองเดือนกว่าๆด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นถ้ากลับตัวนะครับ ก็อาจจะมีการพักโซนนี้ นี่ โซน เจ็ดจุดเจ็ด ก่อนที่จะหาจังหวะในการขึ้น ไปหาโซนเดิมนะฮะ ก็คือโซนนี้ แปดจุดห้า นะครับ เท่าที่ดู สาม ตัว ดี อาร์ ที น่าสนใจที่สุดนะครับ แล้วก็โอ้ยอย่าง Planet Planet ยังไม่กลับตัวเลยนะครับ ขึ้น พักออกข้าง เท่านั้นเองนะนะขึ้นพักออกข้าง ตรงนี้มี volume เข้ามา ทำไมมันไม่สวย มันไม่สวยเพราะมันมีการกด มันมีการเคลียร์บนโซนนี้นะครับ มี volume จริงฮะ แต่มันไม่เบรก มันจะขัดกันกับ ดี อาร์ ที ตัวนี้เลย เพราะตัวนี้เบรกขึ้นมาเลยนะครับ ทั้งชุดตรงนี้ที่พักเห็นไหม แล้วเบรกขึ้นมาพร้อมกับ volume อ่า ก็เท่ากับว่า สี่ ตัวที่ติดมาที่น่าสนใจสุดก็จะเป็นตัวนี้นะครับ ก็คือ ดี อาร์ ที เพื่อนๆลองไปหาข้อมูลเพิ่มเติมนะ ไปเปิดกราฟดูซ้ำนะฮะว่ามันเป็นอย่างที่ผมได้พูดไปหรือเปล่า แล้วก็ต้องใช้ข้อมูลอื่นในการประกอบการตัดสินใจนะครับ เพราะว่าเงินมันคือเงินของเพื่อนๆครับ มันไม่ใช่เงินผม นะครับ การลงทุนมีความเสี่ยง ผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนที่ตัดสินใจลงทุน โอเคไหม ก็ ถือว่าจบไปแล้วนะฮะช่วงแรก ใครที่ ได้หุ้นแล้วก็ไปทำการบ้านต่อนะครับ ก็สามารถปิดคลิปนี้ได้เลย ส่วนใครที่ พูดคุยถามคำถามกันเข้ามา เดี๋ยวเรามาพูดคุยกันต่อนะครับอืม ส่วนใหญ่คอมเมนต์ของคลิปที่แล้วก็จะเป็นเรื่องคอมเมนต์ การตอบคำถามของผม <laughs> ถูกต้องไหม เออก็จะมีแบบว่าเอ้ยชอบการตอบคำถามที่มันค่อนข้างจะตรงประเด็นนะครับ แต่การตอบตรงๆอย่างเงี้ยมันก็เชิงว่าเป็นดาบสองคมจริงๆนะฮะ เพราะว่าคนที่ไม่ชอบ การพูดตรงๆเลยก็จะเกลียดแบบนี้ไปเลย อยากอยากต้องการอยากต้องการแบบเป็นไม้อ่อน <laughs> หรือว่าคือผมบอกจริงผมผมทำไม่เป็นนะฮะ เอ่อถ้าให้พูดผมก็จะพูดแบบ ตรงๆไปเลยนะครับ ก็ตรงไปตรงมา ก็ขออภัย ไว้ณที่นี้ด้วยแล้วกัน ถ้าเกิดมันจะไม่ถูกจริตกับใครหลายๆคนนะครับอืม โอเคไหมหนูชอบคำตอบของอาจารย์พืชที่ตอบคำถามมากทั้งขำและได้ข้อคิดและก็ปรับ mindset นะครับ นี่บอกว่าดีมากๆเลยแบบไม่มีกักเลย ก็ไม่รู้จะกักยังไงเนาะเพราะว่า เวลาที่เราอ่านเราก็จะอ่านตามหน้าฉากแบบนี้เลยนะครับ ก็ถ้าจะเรียกว่าเพื่อนๆเห็นกราฟพร้อมกันกับผมเลยก็ได้นะฮะเพราะว่าเรา เราก็ไม่ได้ดูแล้วก็ไม่ได้เตรียมตัวไม่ได้อะไรนะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือ หุ้นที่มาเนี่ยมันคือหุ้นที่ติดสแกน เพราะฉะนั้นเราไม่ได้สามารถควบคุมได้ขนาดว่าเฮ้ยจะต้องให้ตัวนั้นตัวนี้ติดสแกนมันมันมันควบคุมไม่ได้ขนาดนั้นนะครับ ฟังแล้วขำค่ะแทงจะดำเหลือเกิน อ่ะมาดูนะฮะสอบถามครับ ซี เอส พี ทุน สามจุดศูนย์แปด แนวต้าน สามจุดสามจุดสี่ นี่ถูกนะฮะ แนวรับ สองจุดหกแปด ถูกไหมถูกนะครับอ่าแต่ประเด็นคือ มันจะไม่มีกำไรเลยฮะเพราะว่าอะไร เพราะว่าทุนน่ะอยู่อ่ะอยู่ที่ สามจุดศูนย์แปด นะครับ ลบ สองจุดหกแปด อ่ะลบเร็วๆนะก็ประมาณ สี่สิบ ตังค์ติดลบนี่คือ ศูนย์จุดสี่ นะฮะ ถูกไหม ทีนี้เวลาแนวต้านได้กำไรนะฮะแนวต้านคือ สามจุดสี่ นะครับผมเร็วๆเลยแล้วกันนะฮะก็ประมาณ สามสิบสอง นะครับ ศูนย์จุดสามสอง แปลว่าอะไร แปลว่าเวลาที่คุณเล่นเกมเนี้ยคุณบวกนะ คุณได้กำไร สามสิบสอง สตางค์ฮะยังไม่หักค่าคอมหักแวตหักอะไรนะ แต่เวลาคุณติดลบคุณติดลบ สี่สิบ ตังค์เกมนี้นะครับ ไปปั่นบาคาร่าจะดีกว่า <laughs> เออ การพนันก็มีความเสี่ยงนะ เออ ไม่ไม่ได้สนับสนุนใครนะ แต่อันนี้พูดเป็นการเปรียบเปรยเฉยๆว่า เอ่อ ค่าตงแบบเนี้ย เอ่อ ไม่คุ้มที่จะเล่นเลยครับ นะครับ พูดพูดตรงๆครับ ไม่ไม่คุ้มเลย ยกเว้นแต่ว่าอย่าง ซี เอส พี ใช่ไหม เปิดดูนะ ซี เอส พี เปิดมาอย่างนี้นะฮะ ปรากฏว่าราคาปัจจุบันเนี่ย สองจุดเจ็ดสอง stop loss ที่เดิมนะ ก็คือ สองจุดหก ความคุ้มค่าเป็นไง ถ้าเกิดคุณได้ราคา สองจุดเจ็ดสอง ถ้าขาดทุนคุณขาดทุน ศูนย์จุดหนึ่งสอง ถูกไหม อ่ะ คิดเร็วๆนะ ก็ลองไปลบดูแล้วกันนะ เวลาที่กำไรเท่าเดิมเลยนะ แนวต้านที่เดิมคือ สามจุดสี่ ถ้าคุณกำไรรอบนี้ คุณเจอกำไรเท่าไหร่ ประมาณ เจ็ดสิบ เกือบเกือบ เจ็ดสิบ ตังค์อ่ะ ก็คือ ศูนย์จุดหกแปด ใช่ไหมครับ นี่คุ้มไหมฮะ ขาดทุนขาดทุน สิบสอง ตังค์กำไรกำไร หกสิบแปด ตังค์แบบนี้สิ ถึงเรียกว่าคุ้ม โอเคไหมครับ เพราะฉะนั้นเราจะรู้กำไรรู้ขาดทุนตั้งแต่เราวางแผนแล้วนะ ถ้าคุ้มก็เล่นฮะ ไม่คุ้มก็ไม่เล่น มันก็มีอยู่แค่นี้นะครับ รบกวนอาจารย์เพื่อดูเอ่อก็ดูอะไรวะเนี่ย แนวโน้มเนาะ แนวโน้ม Green และ เอ ไอ อี ให้หน่อยครับ ก็ผมก็อยากจะขออนุญาตนะครับ ผมขอข้ามคำถามนี้แล้วกันเนาะ เพราะว่ามันไม่ไม่ได้เกิดประโยชน์ แต่ถ้าเกิดคุณเกลิกมาแบบว่าเออทุนอยู่ที่เท่านี้ หรือผมมีการวางแผนไว้เท่านี้ หรือเฮ้ย stop loss ตรงนี้ถูกไหมฮะ หรือแนวต้านตรงนี้ถูกไหม คือมันจะได้เป็นการ checklist ได้อะว่าเราได้อะไรจากคำถามนี้ แต่ถ้าเกิดแบบดูแนวโน้มอ่ะ เอ ไอ อี กลับตัวกลับตัวแล้วไงอะเป็นขาขึ้นขาขึ้นแล้วไงอะเป็นขาลงขาลงแล้วไงอะแล้วจุดซื้ออยู่ตรงไหนอะหรือว่ามันคุ้มหรือไม่คุ้มอะมันก็บอกไม่ได้อยู่ดี หรือว่าคุณเกิดอาจจะซื้อไปแล้วก็ได้ ซึ่งผมก็ไม่รู้นึกออกไหมครับ เพราะฉะนั้นคำตอบที่ตอบไปก็จะไม่ได้เกิดประโยชน์อะไรเลยอะครับ นอกจากอ๋ออ่ะโอเค ตอนนี้ยังเป็นขาลงอยู่นะ หรือว่าเออเริ่มกลับตัวเป็นขาขึ้นแล้ว เออแล้วไงนะครับ เพราะฉะนั้นรู้แค่แนวโน้มอย่างเดียวมันไม่พอครับ ต้องรู้ในการเข้าซื้อด้วย รู้จุดซื้อจุดขาย ต้องมีการวางแผนรู้การวาง risk to reward ratio ด้วยนะครับโอเคนะครับอขอแนวโน้มหุ้น ที ที เอ เป็นขาลงแล้วหรือยังทุน สิบสาม บาท อ่ะ อย่างนี้โอเคนะเดี๋ยวผมจะตอบให้นะครับมีโอกาสที่จะขึ้นไปถึง สิบเก้า ไหมอ่า นี่คือเขาวางแนวต้านไว้ที่ สิบเก้า บาท มาดู ที ที เอ นะครับ ที ที เอ เนี่ย ทุน สิบสาม บาท เพิ่งซื้อนะฮะ อ่ะจุดซื้อไม่ดีครับเป็นการซื้อหุ้นที่เป็นขาลงผมตีที่จุดซื้อก่อนนะ คือโซนนี้ไม่มีโซนที่เป็นแนวรับอะไรเลยนี่มันจะมีโซนแนวรับถัดไปนะครับ อยู่ที่ประมาณ สิบเอ็ดจุดห้า ครับอันนี้จะน่าสนมากกว่า ประเด็นถัดมาคือซื้อไปแล้วอะนะครับ stop loss วางไว้ไหม โอ้อันนี้คือมองขึ้นอย่างเดียวนะ อ่ายังไม่มองขึ้นหรอกยังยังไม่ยังไม่ต้องมองสิบเก้าบาท อันนี้คือข้ามไปก่อนนะฮะข้ามช็อตนั้นไปก่อนเอาเป็นว่าเอาให้มันเบรกให้มันหยุดซะก่อน ก็คิดภาพแล้วกันนะฮะ คือก้อนหิน snowball แล้วกันเนาะ snowball ที่มันกำลังไหลลงมาในภูเขาน้ำแข็งอะครับ นะครับเรายังไม่ต้องมองว่ามันจะมันจะเด้งมันมันจะสะดุดหินก้อนไหนแล้วมันจะเด้งขึ้นไปข้างบนยังยังไม่ต้องมองตรงนั้นมองแค่ว่ามันจะไปหยุดที่ตรงไหนก่อนดีกว่าโอเคไหมเออตอนนี้มันก็ไหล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 มาอย่างเดียวเลยนะครับ ซึ่งโอกาสที่มันจะหยุดเนี่ยมันมันจะมีตรงเนี้ยนะครับที่ประมาณ สิบเอ็ดจุดห้า โอเคไหม อ่าตรงนี้จะเป็น แนวโน้มที่ดีสัญญาณในการกลับตัวอะไรยังไม่มีนะฮะสิบเก้าบาทเนี่ยเดี๋ยวเรามองไกลๆก่อนแล้วกันนะครับเอออาจารย์พืชติดตลกแต่โหดไปหน่อยหลายคนก็มาบอกอยู่นะครับว่าค่อนข้างดุนะครับโดยเฉพาะนักเรียนที่อยู่ในคอร์ส <laughs> เออนะเดี๋ยวต้องถามนะฮะว่านักเรียนมาราธอนเนี่ย ผมดุหรือเปล่านะนะอาจารย์ออฟจะใจดีใช่ไหม <laughs> แต่ผมก็จะแอบดุนิดนึงโดยเฉพาะคนที่ โดนปรับ mindset มาแล้วแต่ยังติดดอยอยู่ เอออะไรประมาณนั้นนะฮะก็จะมีการเรียกเข้าห้องเย็น ในคอร์สก็จะมีการพาเข้าห้องเย็นนะครับสำหรับนักเรียนที่ ยังปรับทัศนคติไม่ได้นะฮะโอเค หุ้นทาทาสตีลแบบนี้เรียกว่าการพักตัวหรือว่าเป็นการเล่นในกรอบ น่าจะยังไม่หลุดนะฮะทาสตีลยังอยู่ในกรอบครับ ถือว่าเป็นการเล่นในกรอบแล้วก็กรอบล่างเนี่ยอยู่ที่โซนราคานี้เลยครับ หนึ่งจุดหก อันนี้ก็จะเริ่มน่าสนใจจะเป็นแนวรับอีกแล้วนะครับ ชาโยกับอ่า เอส ที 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 ขาอาจารย์เป็นขาลงแล้วเหรอคะเดี๋ยวมันลงมานานมากแล้วนะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวจะดูให้นะ ชาโยเนี่ยมันลงมานานมากแล้วฮะลงมาตั้งแต่เดือนหกนะครับเออเฮ้ยนี่ลงแล้วเหรออะไรอะไรประมาณนี้ คืออารมณ์ประมาณแบบจะจะหมดหน้าฝนอยู่แล้วแล้วก็แบบว่าเฮ้ยนี่หน้าฝนแล้วเหรอนะครับคือนานแล้วฮะนะครับตั้งแต่มิถุนาเลยแล้วก็ตัว เอส ที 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 นี่ก็ลงมาแบบยาวนานมากนะครับตอนนี้ตั้งแต่กลางเดือนห้าเลยนะครับที่เป็นขาลงก็ไม่ไม่ใช่เพิ่งว่าเฮ้ยนี่เพิ่งจะลงเองนะมันลงมานานแล้วโอเคนะครับ คอมเซเว่นแนวโน้มเป็นยังไงวันนี้เปิดจอมาจะเป็นลม ก็ ถือว่าเสียทรงนะครับ คอมเซเว่นตรงนี้ทำฐานไม่ได้ครับตรงนี้ถือว่าเสียทรงแล้วก็ต้อง cut นะครับยังไงก็ต้อง cut แต่ก็ไม่รู้ว่าทุนอยู่ที่ตรงไหนนะครับ อยากให้เพื่อนๆที่เคยเรียนคอร์สมาราธอนเล่าประสบการณ์ให้ฟังหน่อยค่ะ <laughs> ประหนึ่งว่าอยากได้รีวิวใช่ไหมครับ คือต้องบอกอย่างนี้นะครับ มาราธอนที่เราทำมาทั้งหมด ห้า รุ่นเนี่ย เราไม่เคยขอให้นักเรียนรีวิวเลย และเราไม่เคยเก็บผลงานนักเรียนเลย แม้ว่านักเรียนจะกำไรอะไรยังไง ผมไม่เคยครอปรูปมา เอามาโพสต์สาธารณะ เอามาชักชวนคนอะไรอย่างนั้นเลยนะ คือเราไม่ได้ถวิลว่า เฮ้ย มาเรียนกับเราเถอะ เราไม่ได้ต้องการอย่างนั้น เพราะว่าเราทำรายการให้ดูทุกวันอยู่แล้วนะครับ แค่ดูในช่องเนี่ย ผมก็ดีใจมากๆแล้วนะครับ ทีนี้สำหรับคนที่อยากจะเข้ามาเรียนในคอร์สมาราธอนเนี่ย เรารับเฉพาะคนที่อยากจะปรับเปลี่ยนพฤติกรรมในการเทรดจริงๆนะครับ คือคือนึกออกไหม คนที่เอาจริงเนี่ย มันไม่ใช่แบบว่าทุกคน คนหนึ่งร้อยคนที่สนใจหุ้นเนี่ย อาจจะมีแค่ห้าคนที่สนใจเรียนในคอร์ส แต่ก็จะมีอีกแค่คนเดียวที่เอาจริงเอาจังนะครับ เราอยากได้คนนั้นนะครับ แล้วก็มาเรียนกับเรา มาเปลี่ยนชีวิตกับเรา เออ เรา เราอยากได้คนแบบนั้นนะครับ เออ เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องการทุกคนนะครับ โอเคไหมครับ อืม ทีนี้ก็แล้วแต่นะครับ นักเรียนเก่าอยากจะอะไรยังไง อยากจะรีวิวหน่อยไหม เออ อันนี้ก็อ่ะถือว่าตอบคำถามคุณคนนี้ไปแล้วกันนะฮะ คุณโปร P อ่า พี ที เอส ดี อะไรเนี่ย อืม แต่สำหรับส่วนตัวผม ผมไม่ได้อยากให้ใครต้องมารีวิวว่าคอร์สเนี้ยมันดียังไง โอเคไหม อยากให้มาสัมผัสด้วยตัวเองดีกว่า แล้วก็อยากจะได้แค่คนที่ตั้งใจจริงๆดีกว่า เพราะว่าถ้าไม่ได้ตั้งใจแล้วสุดท้ายมันก็เป็นปัญหาเหมือนเดิมอะครับ นะครับ ไม่ใช่ว่าทุกคนที่เรียนจะประสบความสำเร็จนะ ทุกคนที่เข้ามาเรียนเนี่ยต้องใส่ใจด้วยครับนะครับ คุณจะต้อง take time กับเราครับ เพราะว่าในคอร์สสอนโหดมากครับ วันที่เราเราสอนเนี่ยนะครับ หนึ่งถึงยี่สิบเก้า ก็จริงนะ แต่ว่าบอกได้เลยว่ามันจะไม่ใช่แค่เวลาที่เรานัดเรียนปกติ มันจะมีการนัดเรียนเสริม นัดเพิ่มเติม นัดปรับความคิด นัดโอ้เยอะแยะครับ เดี๋ยวใครที่โรงเรียนรุ่นหกก็จะรู้เองนะครับ อ่ะสำหรับในวันนี้ก็ฝากไว้ประมาณนี้แล้วกัน ก่อนจากกันไปในวันนี้อาถามเป็นความเห็นสนุกสนุกแล้วกันนะครับ เพื่อนๆ เพื่อนๆคิดว่าเซตในรอบนี้ครับ หนึ่งห้าเก้าหนึ่ง เอาอยู่ป่ะ คิดว่าไง หนึ่งห้าเก้าหนึ่ง เอาอยู่ไหม หรือจะยังคงไปต่อ โอ้ดูจากสภาพแวดล้อมแล้ว ไม่น่าจะอยู่เนาะ <laughs> ก็อ่ะสนุกสนุกครับ ถือว่าเป็นการร่วมสนุกแสดงความเห็นกับเพื่อนๆแล้วกันนะครับนะครับ ก็พิมพ์คอมเมนต์มาอ่ะเดี๋ยวผมมาไล่อ่านนะครับสำหรับในวันนี้คงต้องขอตัวลาไปก่อน เดี๋ยวเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย